ใช่ทำไมผมมาอัปเกรดอย่างนี้เนี่ยทำไมไม่เป็นตามชุดเลยอะตามชุดอัปเดตเขาต้องมีกีตาร์ด้วยแล้วก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนทุกอย่างใหม่ไปเลยไม่ใช่เหรอ
ข้าสั่งเอง ให้ทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นตามคำสั่งของข้า ข้าทำการ ออกคำสั่งกับฐานทัพของเจ้า โดยใช้ ผู้นำเหล่าสปีกเกอร์แมนเป็นตัวประกัน ไว้ให้เผ่าสปีกเกอร์แมน ต้องยอมจำนนและสร้างนายให้อยู่ในฉบับ สองจุดศูนย์ เหมือนเดิม
ฮะทำไมอ่ะ
ก็แกจะได้สู้รบไม่ได้ไง
แล้วฉันจะไปช่วยพี่ใหญ่ไททันคาเมล่าแมนยังไง
เรื่องนั้นเหรอ ก็ปล่อยให้เขาตายไปสิ
ผมไม่ยอม
แล้วแกจะเหลือชาวบ้านหรือไงวะ
ผมจะไม่ยอมปล่อยให้พี่ใหญ่ ตายไปง่ายๆหรอกนะ
เฮ้อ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  ได้ แกอยากมาฉันจะให้อภัยแกอีกครั้งหนึ่ง
แต่ทำไม ผมจะต้องไปช่วยพี่ใหญ่ให้ได้ทำไมไม่เอาเก็บเต็มสูตรอ่ะ
ไม่ต้องไปดูเด็ก
เฮ้ยผมไม่ใช่เด็กแล้วนะ อย่าเรียกว่าผมว่าเด็กอีกได้ไหมขอถามจริงเถอะ
ไอเด็กน้อย
ว้าย
ก็แกมันอายุแค่สิบเก้าข้าอายุประมาณยี่สิบสี่
อ้ายมาด่าผมเหรอ เอาเลเซอร์ไปกิน
เลเซอร์ก็เลเซอร์ดิ ซับพลังงาน
ว้ายดูได้เลยว้า โอ้ยโดนตากล้อง
แบบนั้นคือเจอ
เออ
เออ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  โชคดีนะน้องชายโรงพยาบาลไม่ว่างแล้วตายก็ตายแหละน้อง
โอ้ย
โอ้ยอะไรวะ
เออผมโดนยิง เออ ช่วยผมด้วยเออ เฮ้ยเป็นไรเปล่าอ่ะเชสปีเกอร์แมน เฮ้ย เอาไงดี เป็นไรไปเนี่ย โหไอ้ทีแมนเพิ่งอัปเกรดมาเองมันก็ตกให้ล่วงละ เป็นไรเปล่าลองลอง ไม่เป็นอะไร ยังพอไหว โหพอไหวก็บ้าแล้ว เดี๋ยวเรียกฐานทัพมาช่วยไหม ไม่ไม่เป็นไร แต่เออไม่ทันแล้ว เรียกมาช่วยเหรอ ก็ดีนะ ขอบคุณ ไม่เป็นไร แล้วเอาไงกับพี่ไททันทีวีแมนดี บอ บออะไรเหรอ บอรู้ อ่า ใจเย็น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไปแล้ว ไหนอะ แอสโตรทะเลจะมาที่นี่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย มากันยังเนี่ย ว่าไง มาถึงสิ ใช่ ทัพมาถึงแล้ว ในตอนนี้ เราสามารถจัดการไททันคาเมราแมนถึงแม้มันจะสามารถเอาขาของตัวเองกลับต่อเข้ามาได้ แต่พวกเราก็จะ กำจัดมันจนสิ้นซาก เราจะเอาไงจะเอาศพของมันไปไว้ที่ไหน ขอว่า เอาศพของมัน ย้ายไปอยู่ที่ประเทศอื่นดีไหมไม่ เพราะมันอยู่ทั่วประเทศเลยทุกโลกทั้งโลก ก็จริง ขอคิดอะไรออกแล้วว่าเลยครับ ย้ายฐานทัพมันสิ ให้มันอยู่ในเมืองเลย พอมันรู้อีกที มันจะได้ตาย โดยที่ไม่มีใครสามารถคาดถึงได้ เพราะฝั่งอารีเอนบุกทางธรรมชาติมากกว่าจะบุกในเมือง และมาตรการความแน่นหนาไม่ให้มันสามารถไปช่วยไททันคาเมราแมนได้ รับทราบครับ แล้วเราทำอย่างนั้นจะดีจริงเหรอ ดีไม่ดีไม่รู้ ที่รู้ๆเอาไททันทีวีแมนเป็นพวกเรา เถอะ ได้ด้วยครับหัวหน้า แล้ว ไททันคาเมราแมน จะฝังไว้ใต้เมืองเหรอไม่ ไว้ศพมันไปกับพื้นดิน พวกมันไม่มีทางยกไททันหนักขนาดนั้นด้วยอาวุธอุปกรณ์ต่างๆได้หรอก ถ้ามันยกได้เท่ากับเทคโนโลยีของมันเพิ่มสูงขึ้น ตอนนี้เทคโนโลยีของมันที่สามารถตรวจได้มีเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ครึ่งครึ่งของความกากและความงี่เง่าของพวกมัน โอเคครับ แล้วผมต้องไปปฏิบัติการเลยใช่ไหมครับ ยังไม่ใช่ตอนนี้ แค่แกสั่งทุกคนไปก่อน ทุกอย่างก็ จะโดนข้ากำหนดไว้ และข้าจะกำหนดไว้ ตลอด จนกว่าเวลาบนโลก จะหมดลง และไม่มีใครรอดได้ รับทราบครับ